12 ที่เที่ยวเกาะสมุยหาดสวยน้ำใสทะเลหน้าร้อน เกาะสมุยนะคะ เป็นเกาะขนาดใหญ่อันดับ 2 ของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ต ตั้งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นทะเลอ่าวไทย การเดินทางมายังเกาะสมุยนะคะ สามารถนั่งเครื่องบินตรงมาลงที่สนามบินนานาชาติสมุยได้เลยค่ะ วันนี้ Bugaboo Travel นะคะ ได้รวม 12 ที่เที่ยวเกาะสมุยมาฝาก จะมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลย ที่แรกหาดเฉวง เป็นหาดที่นิยมบนเกาะสมุยนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก มีน้ำทะเลใสทรายสีขาวละเอียดทอดยาวกว่า 6 กิโลเมตรบนหาดเฉวง ถือเป็นหาดที่ยาวที่สุดของเกาะสมุยเลยค่ะ ระดับน้ำไม่ลึกมากนะคะ และเป็นหาดที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านค้าและที่พัก ถัดมาหาดละไม เป็นหาดนิยมอันดับ 2 ของเกาะสมุยค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นของหาดละไมนะคะ คือความสวยของโค้งอ่าว และทิวมะพร้าวที่ปลูกเป็นแนว ซึ่งบางช่วงของหาดนะคะ จะมีระดับน้ำที่ลึกค่ะและคลื่นแรง จึงไม่เหมาะกับการทำกิจกรรมทางน้ำ และหาดละไมนะคะ ก็เป็นที่ตั้งของหินตาหินยายอีกด้วย ถัดมานะคะก็ต้องเป็นหินตาหินยายค่ะ ตั้งอยู่หาดละไม เป็นโขดหินแกรนิตนะคะ เกิดจากการกัดเซาะจากน้ำทะเลและความร้อนทำให้โขดหินนะคะ มีรูปร่างประหลาด และเป็นจุดถ่ายรูปชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดบนเกาะสมุยเลยค่ะ ถัดมาหาดบางปอ เป็นหาดที่เงียบสงบนะคะ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะสมุย เป็นหาดที่มีทรายขาวน้ำทะเลสีฟ้าใส และผู้คนไม่พลุกพล่านเท่ากับหาดเฉวงและหาดละไม เมื่อมองออกไปจากหาดบางปอนะคะ ก็จะพบกับเกาะพะงัน ซึ่งหาดบางปอนะคะ เงียบมากจนบางช่วงในเวลากลางคืนนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงเพลงจากเกาะพะงันเลยค่ะ ถัดมาท่าเรือหน้าทอน เป็นท่าเรือข้ามฟากขนาดใหญ่นะคะ ที่บริการรับส่งการเดินทางจากเกาะสมุยไปยังท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเกาะอื่นๆค่ะ อาทิเกาะพะงันและเกาะเตา ซึ่งบรรยากาศยามเย็นของท่าเรือหน้าทอนนะคะ ก็ยังสามารถชมพระอาทิตย์ตกดินหรือวิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะ ถัดมา Overlap Stone จุดชมวิวหินซ้อนหินนะคะ ที่มีเอกลักษณ์ของเกาะสมุยเลยค่ะ พร้อมกับวิวพาโนรามาแบบ 360 องศา การเดินทางไปยัง Overlap Stone นะคะ จะต้องนำรถไปจอดไว้ค่ะ แล้วเดินขึ้นไปประมาณ 500 เมตร ก็จะพบกับ Overlap Stone แล้ว ถัดมานะคะกับเกาะมัดสุมหรือเกาะหมู ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะสมุยค่ะ เป็นหาดที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ หาดทรายขาว น้ำทะเลใส ตลอดจนปะการังแนวชายฝั่ง การเดินทางนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15-25 นาทีจากเกาะสมุยไปยังเกาะมัดสุมค่ะ จุดเด่นของเกาะมัดสุมนะคะ คือน้องหมูป่าแห่งเกาะมัดสุมนั่นเอง ที่มีความน่ารักเหมาะกับการถ่ายรูปสุดๆไปเลย ต่อมาถนนคนเดินบ่อผุดหรือ Fisherman Village เป็นชุมชนชาวประมงเก่าแก่บนเกาะสมุยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคลึกครื้นไปด้วยร้านอาหารริมทะเลและร้านค้าต่างๆ โดยถนนคนเดินนะคะ จะมีทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ แต่สำหรับวันอื่นนะคะ ก็ยังสามารถมาได้ค่ะ เพราะก็จะมีร้านค้าร้านอาหารเปิดบริการทุกคืน ถัดมากับน้ำตกหน้าเมือง เป็นน้ำตกใจกลางเกาะสมุยนะคะ ที่มีความสูงประมาณ 40-50 เมตร มีแอ่งน้ำที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ค่ะ และความสวยงามของน้ำตกหน้าเมืองนะคะ ก็คือน้ำที่ไหลผ่านโขดหินลงมานั่นเอง ถัดมาจุดชมวิวลาดเกาะ เป็นจุดชมวิวบนเกาะสมุยที่สามารถชมวิวเกาะสมุยและหาดเฉวงแบบพาโนรามา 360 องศาเลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยอีกด้วย ตั้งอยู่บริเวณหาดเฉวงและหาดละไมค่ะ ต่อมามาไหว้พระกันบ้างนะคะ กับวัดพระใหญ่เกาะฟาน ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะสมุยใกล้กับหาดบ่อผุดค่ะ ซึ่งวัดพระใหญ่นะคะ จะตั้งอยู่เกาะเล็กๆค่ะ เรียกว่าเกาะฟาน เดิมทีนะคะเกาะฟานมีทะเลล้อมรอบค่ะ ชาวบ้านก็เลยสร้างสะพานไม้เชื่อมระหว่างเกาะฟานและเกาะสมุย แต่สะพานไม้นะคะมีอายุเพียงแค่ 2-3 ปีก็จะพังลงค่ะ ภายหลังนะคะ ก็ได้สร้างแนวเขื่อนสันหินขึ้นมาอย่างถาวรค่ะ ซึ่งพระใหญ่หรือพระพุทธโคมนะคะ ถือเป็นที่เคารพสักการะของชาวสมุยมาเนิ่นนานเลยค่ะ สุดท้ายกับวัดปลายแหลม เป็นวัดเก่าแก่ของเกาะสมุยเลยค่ะ ตั้งอยู่บ้านปลายแหลมทางทิศเหนือของเกาะสมุย ภายในวัดนะคะมีรูปปั้นของพระสังกัจจายหรือพระอ้วน และเจ้าแม่กวนอิมพันมือตั้งอยู่กลางสระน้ำสูง 20 เมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 12 ที่เที่ยวเกาะสมุยหาดสวยน้ำใสทะเลหน้าร้อน บอกเลยนะคะว่าทะเลเมืองไทยเนี่ยสวยไม่แพ้กับที่ไหนๆแน่นอน
ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ